สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม สาม ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูสุนารีอีกเช่นเคยในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการหักเหของแสงนะคะ จำได้ไหมคะว่า อี พี ที่แล้วเนี่ยเราทำการเรียนกันไปในเรื่องของกฎการสะท้อน กฎการสะท้อนจะมีทั้งหมดสองข้อด้วยกันใช่ไหมคะ กฎการสะท้อนจะมีทั้งหมดสองข้อด้วยกัน ข้อแรกเขาบอกว่ามุมตกกระทบจะต้องมีค่าเท่ากับมุมสะท้อน มุมตกกระทบจะต้องมีค่าเท่ากับมุมสะท้อนหรือว่าเซตา ไอ จะต้องมีค่าเท่ากับเซตา อาร์ ใช่ไหมคะ เซตา ไอ จะต้องมีค่าเท่ากับเซตา อาร์ แล้วก็กฎการสะท้อนข้อที่สองก็คือเขาบอกว่า รังสีตกกระทบ รังสีสะท้อน แนวเส้นตั้งฉากจะต้องอยู่ในระนาบเดียวกัน รังสีตกกระทบ รังสีสะท้อน แล้วก็แนวเส้นตั้งฉากจะต้องอยู่ในระนาบเดียวกัน จึงจะเป็นไปตามกฎการสะท้อนนะคะ จึงจะเป็นไปตามกฎการสะท้อน จำไว้นะว่ากฎการสะท้อนเนี่ยแบ่งออกเป็นสองข้อก็คือ เซตา ไอ จะต้องมีค่าเท่ากับเซตา อาร์ รังสีตกกระทบ รังสีสะท้อน แนวเส้นตั้งฉากจะต้องอยู่ในระนาบเดียวกันเท่านั้นนะคะ ถ้าสมมติว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยไม่เป็นไปตามกฎการสะท้อนนะคะ ถ้าเป็นไปตามกฎการสะท้อนเราสามารถใช้สมการที่เป็นกฎการสะท้อนได้นะคะลูก อ่ะ ทีนี้วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการหักเหของแสง เออ การหักเหของแสงอีกแล้วเหรอครู กฎการสะท้อนผมก็จำไม่ได้แล้วนะคะ แต่ก่อนจะขึ้นการหักเหของแสง ครูจำได้ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยครูได้ทำการสอนเด็กๆไปใช่ไหมคะ สอนไปเหมือนจะสอนไปในเรื่องของแบบการวาดรูปภาพกระจกเงาเว้ากระจกเงานูนเนาะ จาก จากวัตถุใช่ไหมคะ จากเทียน เออ แล้วก็วาดกระทบกับอะไรนะลูก ผิวของกระจกใช่ไหมคะ ผ่านจุดโฟกัสนะคะ แล้วก็ผ่านจุดศูนย์กลาง แล้วก็จะได้จุดตัด จะได้เป็นรูปภาพที่มันเป็นรูปภาพ อ่า หัวกลับขนาดเล็กกว่าวัตถุ แล้วก็รูปภาพหัวตั้งใช่ไหมคะ ขนาดเล็กกว่าวัตถุนะคะ ทีนี้เรามาดูการหักเหของแสงบ้างว่า ถ้าสมมติว่ามีแสงไปกระทบกับวัสดุชนิดใดชนิดหนึ่ง มันจะทำให้เกิดการรวมแสงหรือว่าเกิดการกระจายแสง แล้วมันจะมีมุมตกกระทบ มุม มุมสะท้อน มุมหักเห นะคะ แทรกเข้ามาในรูปแบบไหนนะคะ ซึ่งอันดับแรกเนี่ยเราต้องมาทำการรู้จักการหักเหของแสงก่อนนะคะ การหักเหของแสงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อแสงเนี่ยเคลื่อนที่จากตัวกลางหนึ่งไปสู่อีกตัวกลางหนึ่งนะคะ มันจะเกิดจากการที่แสงเนี่ยเคลื่อนที่จากตัวกลางหนึ่งไปสู่อีกตัวกลางหนึ่งนะคะ โดยแสงเนี่ยมันจะสะท้อนกลับไปยังตัวกลางเดิมนะคะ แต่อาจจะมีบางส่วนนะคะที่เคลื่อนที่ผ่านเข้าไปในตัวกลางใหม่ ด้วยอัตราเร็วแล้วก็ทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ด้วยอัตราเร็วแล้วก็ทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงที่เปลี่ยนแปลงไป ตามรูปภาพนี้ รูปภาพนี้เนี่ยจะสามารถสังเกตเห็นได้ว่ามีทั้งหมดหลากหลายเส้นมากคุณครู ไม่ว่าจะเป็นแนวเส้นตั้งฉาก มุมตกกระทบ มุมสะท้อน รังสีสะท้อน รังสีตกกระทบ มุมหักเหยังมาสอดแทรกเข้ามาอีกนะคะ ไม่ยังไม่ต้องงงนะลูก อันนี้ยังเป็นยังเป็นรูปภาพทั้งหมดสองรูปภาพอยู่ ยังเป็นรูปภาพทั้งหมดสองรูปภาพที่มันต่อกันอยู่นะคะ ซึ่งการหักเหของแสงส่วนยาก ส่วน ส่วน ส่วนมากนะ ไม่ใช่ส่วนยากนะ ส่วนมาก อ่ะ การหักเหของแสงส่วนมากเนี่ย มัน มันจะเบนได้มากหรือเบนได้น้อยเนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่กับพวกความหนาแน่นของตัวกลางที่แสงเคลื่อนที่ผ่านด้วย ถ้าสมมติว่าความหนาแน่นของแสงที่มันมีค่ามาก มันก็จะมีการ อ่ะ หักเหได้น้อยนะคะ มันจะมี มี มีการหักเหได้น้อย เห็นลักษณะของแสงที่เบนออกไปได้น้อย แต่ถ้ามัน มันมีความหนาแน่นน้อย มันก็จะมีลักษณะเบนได้มากนะคะ อย่างเช่นรูปภาพนี้จะสามารถสังเกตเห็นได้ว่าแนวเส้นตั้งฉากเนี่ยก็คือจะดิ่งตรงนะคะ โดยเขาจะวาดมุมตกกระทบเป็นเซตาหนึ่ง เมื่อมีมุมตกกระทบแน่นอนจะต้องมีมุมสะท้อนหรือว่ารังสีสะท้อนออกไปนะคะ เมื่อมีแสงมาตกกระทบกับแนวเส้นตั้งฉากจะทำให้ได้เป็นรังสีสะท้อนทำมุมกับแนวเส้นตั้งฉากอยู่ที่เซตาหนึ่งนะคะ ในขณะที่เซตาสองได้มุมตกกระทบออกมานะคะ ทำมุมกับแนวเส้นตั้งฉากเป็นเซตาสองนะคะ เป็นเซตาสองนะคะ เส้นที่เลยออกมาตรงนั้นเนี่ยเล็กๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นมุมหักเห เป็นมุมหักเหนะคะ ผ่านมายังรังสีหักเห เป็นเซตาสามที่จะต้องผ่านมุมตกกระทบนะคะ แล้วก็จะได้เป็นเซตาสี่ที่เขาจะเรียกว่ามุมหักเห อันนี้จะเป็น จะเป็น จะเป็นการหักเหของแสงโดยผ่านแก้ว แก้วเนี่ยมันจะมีความหนาแน่น แต่มันก็ไม่ได้มีความหนาแน่นมากนะคะ ถ้าเรามอง มองรูปแบบของกราฟเนี่ย เราจะมองไม่เห็นภาพ เราจำเป็นที่จะต้องแสดงวิธีทำแบบจริงๆจังๆนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเกริ่นในเนื้อเรื่องของการหักเหของแสงว่ามันคืออะไร จำไว้นะลูก การหักเหของแสงก็คือจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อแสงเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางหนึ่งไปสู่อีกตัวกลางหนึ่ง แล้วมันก็จะสะท้อนกลับมายังตัวกลางเดิมนะคะ แล้วก็จะมีบางส่วนที่เคลื่อนที่ผ่านเข้าไปในตัวกลางใหม่ได้ด้วย ด้วยด้วยอัตราเร็วแล้วก็ทิศทางของการเคลื่อนที่ของแสงที่ที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อ่ะสไลด์ต่อมานะคะจะเป็นลักษณะตัวอย่างการหักเหของแสงหรือว่าค่าดัชนีหักเหของแสงจากอัตราส่วนระหว่างอัตราเร็วแสงในสุญญากาศกับอัตราเร็วแสงในตัวกลางใดๆนะคะในการหักเหของแสง ดัชนีหักเหของวัตถุแต่ละชนิดเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับอัตราเร็วของแสงที่เปลี่ยนไปตามความหนาแน่นของตัวกลางนะคะอย่างเช่นเห็นไหมลูกรูปภาพของครูเมื่อวางหลอดน้ำลงในแก้วที่มีน้ำอยู่ จะเห็นส่วนของหลอดน้ำที่จมอยู่ในน้ำเนี่ยโค้งงอ เห็นไหมคะแล้วก็มีขนาดใหญ่กว่าส่วนที่อยู่เหนือน้ำเพราะอะไร เพราะว่าแสงจากหลอดน้ำเนี่ยเกิดการหักเห ขณะเคลื่อนที่ผ่านอากาศ และน้ำเข้าสู่ตาของเรา เพราะว่าแสงจากหลอดน้ำเกิดการหักเห ขณะเคลื่อนที่ผ่านอากาศและน้ำเข้าสู่ตาเรา อันนี้จะเป็นค่าดัชนีหักเห ค่าดัชนีหักเหของแสงนะคะค่าดัชนีหักเหของแสงนะลูกอ่ะต่อมาจะเป็นการสะท้อนกลับอันสไลด์สุดท้ายการสะท้อนกลับ อี พี ที่สามนะคะการสะท้อนกลับหมดของแสงเนี่ยมันมันจะมีมุมวิกฤตเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะมันจะมีมุมวิกฤตเข้ามาเกี่ยวข้อง การสะท้อนกลับหมดเนี่ยจะเป็นปรากฏการณ์การสะท้อนของ การหักเหของแสงนะคะจะเป็นการสะท้อนแล้วก็การหักเหของแสงเมื่อแสงเนี่ยตกกระทบตามรังสีตกกระทบ A มุมตกกระทบจะมีค่าเท่ากับเซตา A ซึ่งรังสี A พามคือรังสีหักเห รังสี A พามคือรังสีหักเห อย่างเช่นเราทำการลากเส้นตกกระทบเส้น A มาอย่างแนวเส้นตั้งฉากจะสามารถสังเกตเห็นได้ว่าได้รังสีหักเหเป็น A พาม ในขณะที่เราลากเส้น B เส้นตัว B เห็นไหมลูกเป็นแสงที่ตกกระทบตามรังสีกระทบกับแนวเส้นตั้งฉากก็จะได้เป็นรังสีหักเหของตัว B ถ้าสมมุติว่าเราเพิ่มขนาดมุมตกกระทบให้ใหญ่ขึ้นจนเป็นมุมวิกฤตเนี่ยมันจะได้รังสีที่ตั้งฉากกับแนวเส้นตั้งฉากเห็นไหมลูกรอยปะสีดำมันจะได้รังสีตั้งฉากกับแนวเส้นตั้งฉากลักษณะเป็นสีดำ ใช่ไหมคะซึ่งเซตา A จะมีค่าน้อยกว่าเซตา B เซตา B จะมีค่ามากกว่าเซตา A นะคะรูปภาพนี้ทั้งสองรูปภาพนี้จะมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นะคะในขณะที่ครูทำการเบนเซตา B รูปภาพที่สองเห็นไหมลูก จะสามารถสังเกตเห็นได้ว่าการเพิ่มขนาดของมุมตกกระทบให้ใหญ่กว่ามุมวิกฤตเนี่ยมันจะเกิดการสะท้อนกลับหมดของแสง นะคะมันจะเกิดการสะท้อนกลับหมดของแสงมุมตกกระทบที่ทำให้มุมหักเหทำมุมประมาณเก้าสิบองศากับแนวเส้นตั้งฉากเนี่ยเขาจะเรียกว่ามุมวิกฤต มุมวิกฤต นะคะถ้าเพิ่มขนาดของมุมตกกระทบให้ใหญ่ขึ้นกว่ามุมวิกฤตจะไม่มีรังสีหักเหเกิดขึ้นจะไม่มีรังสีหักเหเกิดขึ้นก็คือจะเป็นรูปภาพที่สองนะคะแล้วก็จะเห็นรังสีสะท้อนแทน นะคะจะเห็นรังสีสะท้อนแทนมันจะเรียกปรากฏการณ์แบบนี้ค่ะว่าเป็นการเกิดการสะท้อนกลับ การเกิดการสะท้อนกลับ นะคะอ่ะสำหรับ อี พี นี้คุณครูขออนุญาตจบไว้ในเรื่องของการสะท้อนกลับแล้วเรามาเจอกันใหม่ มาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ